สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เมย์อาสามาแนะนำเส้นทางนะคะทุกท่านที่จะร่วมขบวนเรือแพแห่กฐินประจำปี 2555 นะคะที่ท่าน้ำวัดเทวสังฆารามหรือว่าวัดเหนือนั่นเองนะคะซึ่งบริเวณที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นแยกศาลากลางนะคะเราจะเห็นศาลากลางอยู่ทางด้านขวามือนะบริเวณนี้เนี่ยเราต้องตรงไปนะคะเพื่อเข้าสู่ตัวเมืองกาญจนบุรีค่ะทุกท่านจะเห็นโลตัสนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอยู่ทางด้านขวามือนะคะขับตรงไปเรื่อยๆนะคะจนถึงบริเวณของหน้าสถานีตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเข้าเลนซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงบริเวณนั้นเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เมย์อยู่บริเวณของจุดที่2นะคะนั่นก็คือสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะคะ ค่ะซึ่งส่วนนี้เนี่ยทุกท่านจะต้องอยู่เลนซ้ายนะคะเพื่อเตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าไปสู่ในส่วนของถนนที่ไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะรวมไปถึงประตูเมืองเก่าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะทุกท่านหลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายนะคะตรงสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีค่ะเราจะพบกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรีนะคะซึ่งถนนเส้นนี้ทางด้านซ้ายมือคือเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะให้ทุกท่านขับตรงมานะคะขับตรงมาปุ๊บทุกท่านจะพบกับพระบรมรูปรัชกาลที่3นะคะและประตูเมืองเก่าในจุดนี้เนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยเลี้ยวขวานะคะแล้วก็ขับตรงไปต่อเนื่องเลย ค่ะด้านหน้าของทุกท่านนะคะคือพระบรมรูปรัชกาลที่3นะคะและประตูเมืองเก่าตอนนี้เราจะต้องเตรียมเพื่อเลี้ยวขวานะคะ จะเห็นป้ายนะคะในส่วนนี้ก็คือปากแพรกนั่นเองนะคะให้ทุกท่านเนี่ยตรงไปค่ะ ค่ะณตอนนี้นะคะบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นก็คือประตูนะคะของวัดเทวสังฆารามนะคะหรือว่าวัดเหนือนะคะเราจะขับตรงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะคะเพราะว่าท่าน้ำที่เราจะลงร่วมขบวนเรือแพแห่กฐินนี้จะต้องเลี้ยวลงทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณท่าน้ำนะคะซึ่งจะมีหอพระประวัติ สมเด็จพระสังฆราชนะคะนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะถึงจุด บริเวณที่จะลงท่าน้ำนะคะ ในบริเวณจุดนี้เราจะจัดเตรียมในส่วนของที่จอดรถนะคะให้กับทุกท่านค่ะ ค่ะตอนนี้เมย์อยู่บริเวณท่าน้ำนะคะของวัดเทวสังฆารามหรือว่าวัดเหนือนะคะซึ่งเป็นจุดบริเวณที่เราจะขึ้นขบวนเรือแพแห่กฐินนะคะในจุดนี้เราจะต้องมาร่วมขบวนนะคะในช่วงเวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 นะคะซึ่งจุดนี้นะคะด้านหลังก็จะเห็นสะพานสมเด็จพระสังฆราชนะคะเราจะเริ่มตั้งต้นขบวนณจุดนี้นะคะก็ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมงานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะณที่นี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกันไปล่วงหน้าเลยนะคะมากันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ